ไปดูทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะคะที่เห็นชอบ 10 มาตรการรองรับหน้าแล้งปี 2565 ถึง 2566 กันบ้างค่ะก็ตอนนี้ท่านทางด้านของคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะก็มีการออกมติตัวนี้ออกมานะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม
ในส่วนของนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยว่าทางด้านของคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบ 10 มาตรการรองรับหน้าแล้งปี 2565/2566 แล้วก็โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงในปี 2566 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ขาดแคลนน้ำรวมถึงเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการเกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็การจ้างแรงงานให้กับประชาชนหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบตามที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.นั้นได้นำเสนอค่ะโครงการดังกล่าวนี้เป็นไป3ด้านหลักๆด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือน้ำต้นทุนประกอบด้วย3มาตรการได้แก่มาตรการเร่งเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำทุกประเภทการเฝ้าระวังเตรียมจัดหาแหล่งน้ำสำรองแล้วก็ปฏิบัติการเติมน้ำเช่นการทำฝนหลวงนะคะแล้วก็ปฏิบัติการเติมน้ำใต้ดินค่ะด้านที่2เป็นเรื่องของความต้องการใช้น้ำประกอบด้วย4มาตรการด้วยกันก็ได้แก่การกำหนดแผนการจัดสรรน้ำและพื้นที่เพาะปลูกพืชหน้าแล้งนะคะการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำภาคการเกษตรการเตรียมน้ำสำรองสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำก็จะรับน้ำได้ด้วยนะคะการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลักสายรองรวมถึงแหล่งรับน้ำต่างๆจากภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรแล้วก็ภาคชุมชนด้วยค่ะ
ด้านที่3นะคะนั่นคือการบริหารจัดการค่ะก็ได้แก่การเสริมสร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการน้ำของแต่ละชุมชน สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ถึงเรื่องสถานการณ์และก็แผนการบริหารจัดการน้ำนะคะติดตามประเมินการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานค่ะทางด้านของท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวว่าในส่วนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำนะคะเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและก็ฝนทิ้งช่วงในปี 66ในพื้นที่เสี่ยงขาดน้ำหรือว่าพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการนะคะในการที่จะบรรเทาปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารต่างๆเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการใช้งานก่อนสร้างและปรับปรุงนะคะบ่อน้ำบาดาลระบบประปาต่างๆเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะขาดน้ำนะคะและก็จะมีระยะการดำเนินการเนี่ย120 วันในการเตรียมตัวนับตั้งแต่ได้รับการจัดสรรงบประมาณค่ะ
จากดูภาพแฟ้มภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคุณถ้าเกิดว่าถึงในช่วงของหน้าแล้งเนี่ย
ค่ะ
อันตรายมากเลยทีเดียวนะที่จะเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะมีน้ำขาดช่วงในบางแห่งด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องดูแลกันอย่างดีเลยนะรวมถึงพี่น้องประชาชนนะคะทุกท่านเลยคุณผู้ชมคะอยากจะฝากกันนิดนึงค่ะเรายังไงก็ช่วยกันประหยัดน้ำนะคะเพื่อที่จะมีน้ำได้ใช้อุปโภคบริโภคกันในระยะยาวค่ะ
ใช่